สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดตั๋วกาชาตามล่าเจสสิก้าแสงนะครับวันนี้จะเป็น ไอ ดี หก กับ ไอ ดี เจ็ด นะครับ ไอ ดี เจ็ด เนี่ยเปิดได้แล้วแต่อยากได้เพิ่มอ่าจะได้เพิ่มโอกาสการปั้น max นะครับของอ่าตัวเจสสิก้าแสงของ ไอ ดี เจ็ด เนี่ยให้ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับคือเมื่อวานเนี่ยมันมีช่วงเวลาที่แบบว่าโหเปิดแล้วแบบเกลือหนักมากนะคือเกลือกันเพียบเลยนะครับแต่มันก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่แบบว่าเหมือนตัวเกมเขาก็ปล่อยของนะตามที่ผมบอกนะครับบางทีมันก็เป็นเรื่องของดวงนะถ้าเกิดเราเปิดในช่วงเวลาที่แบบดีจริงๆอ่ะเรื่องของสูตรผมบอกเลยบางคนบอกว่าอย่ากดยกเลิกเดี๋ยวก็ได้ครับกดยกเลิกรัวๆเดี๋ยวก็ได้บอกเลยว่ามันขึ้นอยู่กับดวงขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับบทจะได้มันก็ได้นะเมื่อวานเนี่ยช่วงเวลาที่เหมือนเขาปล่อยของอ่ะคนที่เปิดแบบสามร้อย ruby เนี่ยผมเห็นเปิดได้เบิ้ลกันเยอะมากนะคือได้เจสสิก้าแสงสองตัวนะครับเอาในส่วนของเพจ TKrangers เกมโซนที่ผมลงไปเนี่ยมันไม่ใช่รูปผมนะผมเอามาให้ดูนะครับมีคนส่งเข้ามาว่าอ่าเปิดได้เจสสิก้าแสงนะครับกับตัวแซลลี่หมักรุกอ่าในตู้เดียวกันนะอาฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบ ruby อาจจะเหลือเยอะนิดนึงอ่าก็อาจจะเปิดสักสามร้อยก็ได้นะเพราะเห็นเมื่อวานเนี่ยเปิดแบบ ruby นะครับออกค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะอันนี้ยินดีด้วยนะครับอ่าคนที่ได้เจสสิก้าแสงนะครับส่วนโคนี่บินเนี่ยถ้าเป็นลีกเริ่มต้นหน่อยเนี่ยผมว่ามีตัวบินก็ใช้งานได้ดีนะอ่าเพราะว่าใส่แค่เกียร์ฟรีเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับแล้วก็ช่วยนะครับในเกมนั่นเองอ่าจะได้ชนะศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวไว้ค่อยรีวิวอ่าซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับตัวเจสสิก้าแสงนะครับแล้วก็โคนี่บินนะครับ อ่าในส่วนของ Guild War อ่ะก็เดี๋ยววันพุธก็จะได้รู้แล้วนะครับว่า Guild War ทางการเนี่ยอ่าตีแล้วเนี่ยมันจะแบบเป็นยังไงบ้างนะครับเทคนิคเหมือนเดิมหรือเปล่าของรางวัลเนี่ยได้เยอะแค่ไหนอันนี้รอดูในวันพุธนี้นะครับ Guild Raid อ่าอันนี้คือแบบว่าหลายคนรอคอยนะครับก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะทำคลิปให้ดูไปแล้วนะครับอ่าช่วงกลางคลิปมันจะมีข้อมูลอยู่นะครับว่าตีบอสในเลเวลที่สูงขึ้นของรางวัลก็จะได้เยอะมากขึ้นนะเพราะว่ามีหลายคนบ่นเข้ามาว่าทำไมแจกของรางวัลน้อยเหลือเกินเอาจริงมันก็เหมือนกับน้อยลงนะเออเหมือนกับอ่าระบบใหม่เขาจะเน้นแจกในส่วนของเพชรกิลซะมากกว่าแต่นี่เดี๋ยวต้องรอดูอ่าเพราะว่าเมื่อตีบอสนะครับเบลที่สูงขึ้นเนี่ยของรางวัลนะครับมันจะได้เยอะขึ้นอ่ากองเกียร์ก็จะได้เยอะขึ้นนะครับอ่าเพชรกิลก็จะได้เยอะขึ้นแล้วก็จบรอบอ่ามันจะมีเป็นรอบสัปดาห์แล้วนะจบรอบสัปดาห์ก็จะได้รางวัลรวมอีกทีหนึ่งอ่าฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอตีกันให้จบสัปดาห์ก่อนแล้วกันนะค่อยมาดูภาพรวมนะครับแต่ยังไงมันเป็นของใหม่แล้วอะเราย้อนไปตีของเก่าไม่ได้แล้วนะยังไงก็ต้องเล่นนะครับอ่าอันนี้ก็แนะนำไปแล้วนะว่ากิลควรจะมีสมาชิกเยอะๆสักนิดนึงอ่าเพราะว่าบอสอ่า guild raid เนี่ยยิ่งสูงขึ้นนะครับก็จะได้รางวัลเยอะมากขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ อ่าตู้นี้นะครับตู้แสงจะอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบสามอ่ะวันอาทิตย์ใช่ไหมตู้มืดนะครับมาน่าจะต้องมาต่อนะครับตามปกติเนี่ยมันจะต้องมาต่ออย่างแน่นอนนะหรืออาจจะแทรกมาก่อนระหว่างทางอันนี้มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะอ่าเพราะว่าข้อมูลทุกอย่างที่ผมบอกออกมาเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่เราเจอกันบ่อยๆหรืออาจจะมีเจอบ้างอ่าเราก็จะบอกได้นะครับคืออย่างอ่ากาชานะครับอันนี้เป็นแสงใช่ไหมเดี๋ยวมืดก็จะมีนะครับมันจะไม่มีการันตีนะอ่าไม่มีการันตีนะครับคือเปิด สองพันหนึ่งร้อย รูบี้แล้วการันตีไม่มีนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสพิเศษไม่มีนะครับอ่าแล้วก็อ่าตัวแสงที่จะมาแทรกเพิ่มจากนี้ก็ไม่มีนะครับอันนี้คือหมายถึงข้อมูลพื้นฐานนะถ้ามันมานอกเหนือจากนี้คือถือว่าผิดปกติอ่าแล้วก็เรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับอ่าวันนี้ ไอ ดี หกนะครับ อ่าขอเปิดหีบนำโชคก่อนเผื่อจะนำโชค เพชรนำโชคได้ละเหมือนจะได้ หนึ่งหมื่น เท่ากันหมดนะ อ่ะก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของเพชรกิวอ่ะเพราะอย่างที่บอกว่าต้องการนะครับให้ไปซื้อของในร้านค้าอ่าของในร้านค้าเนี่ยก็ เยอะอ่ะโอ้ยนี่ผมไม่ได้เปิดมา หลายวันโอ้โหมีแต่เหรียญ ใจคอจะไม่ให้ตั๋วกาชาเลยใช่ไหมอ่ะ ไอ ดี หกนะครับก็น่าจะมีตั๋วหกสิบใบ บวกบวกนะครับน่าจะประมาณนั้นอ่ะหกสิบเอ็ดใบนะครับก็เปิดกันครึ่งหนึ่ง อ่าเพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยก็ ต้องการแสงมืดนะครับมาเสริมทีมนะอ่าตอนนี้คือเรียกได้ว่าต้องการเสริมแกร่งนะครับภาคพื้นนะครับเพราะว่าตัวกันบินเนี่ยแม็กซ์เรียบร้อยแล้วนะเออตัวบินนะครับก็ใช้โบบินนะ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่เสริมความแข็งแกร่งของทีมภาคพื้นนะครับก็ทำคลิปให้ดูไปแล้วนะทีมที่สมบูรณ์เนี่ยมันควรจะประกอบไปด้วยโคโรโบ Ranger นะครับอ่า Ranger ตัวปกติบางตัวนะครับแล้วก็แสงมืดอ่าประกอบกันเป็นทีมนะครับบอกเลยนะครับว่าแข็งแกร่งอย่างแน่นอนอ่าก็คัดตาม skill นะครับคัดตามความสามารถ คืออยู่ลีกที่สูงขึ้นเนี่ยต้องเน้น combo ความสามารถนิดนึงคือต้องยิ่งทำให้คือการยิ่งทำให้ศัตรูเนี่ยปล่อยตัวได้ลดน้อยลงเท่าไหร่เนี่ยอ่าเราก็จะมีโอกาสนะครับชนะศัตรูได้ดียิ่งขึ้นนะครับทั้งเกมนั่นเองแล้วเกมตั้งรับ อ่าแต่เกมตั้งรับนี่เหนื่อยหน่อยนะบางทีบอทก็แบบค่อนข้างจะ กากไปหน่อยนะครับ อ่ะรอบสองนะครับก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นคือยังไงก็ต้องเจสสิก้าแสงเท่านั้นนะได้ซารี่หมากรุกมานี่ไม่ดีใจนะเพราะว่าแม็กซ์เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้เนี่ยเราเปิดแบบเนี้ยคือส่วนใหญ่เมื่อวานเนี่ยเอาจริงๆนะคนที่เปิดด้วยตั๋วเนี่ยถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยคือถ้าเกิดได้ก็คือเปิดแบบไม่กี่ใบไม่กี่รอบนะครับก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เมื่อวานเท่าที่เห็นเนี่ยคนที่เปิดได้จะเปิดด้วย รูบี้กันนะครับ อ่าก็ แนะนำไปแล้วนะครับการวางแผนอ่าเพราะว่าโคโรโบเรนเจอร์นะครับจะมานะครับ วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาอ่าสามสิบเอ็ดพฤษภาน่าจะเป็นวันจันทร์นะน่าจะเป็นวันจันทร์นะครับ ก็จะมี รูบี้นะครับจาก พี วี พี อีกแค่สองรอบ อ่าเสาร์ยี่สิบสองกับเสาร์ยี่สิบเก้า อ่ะใช่เสาร์ยี่สิบเก้าจันทร์สามสิบเอ็ดนะครับ ก็วางแผนให้ดีๆอย่างที่บอกว่าโคโรโบเรนเจอร์เนี่ยมันมาแค่เดือนเดียวเออคือเผื่อมันแบบว่าเก่งจัดโอ้โหไม่ละ โอ้ตัวนี้ ไม่รู้จะพูดไงเลยนะ อ่ะเปิดแถมอีกทีนึงแล้วกันเออเพราะว่า ไอ ดี นี้ก็ คือ ไอ ดี นี้เนี่ยกบม่วงเนี่ยมันจะยี่สิบตัวอยู่แล้ว ผมก็กำลังชั่งใจอยู่เหมือนกันนะคือถ้าเกิดได้เจสสิก้าแสงอ่ะแน่นอนว่ามันเป็นตัวที่สามารถปั้น max ได้เลยนะครับแบบที่ไม่โอ้โหแล้วมาเลยโอ้โห นี่ไง มันมาตอนที่แบบว่าเราแบบว่าเฮ้ยจะบอกจะเปิดสามสิบใช่ไหมอ่ะแถมมันนิดนึงมันเหมือนเป็นจังหวะเลยนะเนี่ยอย่างที่บอกโอ้โหมาแจกเยอะจริงๆ โอ้โหตัวเกม ใจดีไปถึงไหน เออเออผมจะไม่ใช้คำว่าออกง่ายนะผมจะใช้คำว่ามันมีช่วงเวลาที่ออกอยู่เหมือนกัน โอ้โหได้แล้ว เอายังไงดีเนี่ยเมื่อกี้กำลังจะบอกแบบนี้เลยนะครับว่า จะเอายังไงดีนะครับเนื่องจากว่ากบ hyper นะครับของ ไอ ดี หกเนี่ยมันมีสิบหกตัวแล้วนะครับอ่าในส่วนของหอคอยผมยังไม่ได้เล่นนะแล้วเดี๋ยวได้จากกิจกรรมของตัวเกมอีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็น สิบแปดตัวแล้วว่า อ่าแล้วก็ในส่วนของ ร้านค้าอันนี้ผมแลกไปแล้วนี่นาแลกไปแล้วครับ อ่ะแลกกบ hyper มาเรียบร้อยแล้วนะครับคือผมเนี่ยอยากจะเก็บกบม่วงเอาไว้อ่าเพื่อที่จะเตรียมทำคอนเทนต์นะครับในเดือนอ่ากรกฎาคมอ่าเพราะว่ากรกฎาคมเนี่ยจะเป็นรอบของแสงมืดตัวใหม่โอ้โหแต่ว่าเจสสิก้าแสงเนี่ย คือมันเก่งไงมันเก่งนะเวลร้อยสี่สิบนี่จริงๆก็เก่งแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอเช็คเกียร์นิดนึง โอ้ยเปิดได้ สุดยอดอ่า ไอ ดี หกนะครับก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาอีกอันนี้ใส่ฟรีแบบใส่ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่ะเกียร์นะครับไม้คทาไปเลยครับไม่ต้องคิดได้เยอะถ้ามีเกียร์ฟรีนะครับอย่างเดียวเนี่ยไม้คทาหรืออ่าคาถามนต์ดำนะครับสองอย่างนี้อ่าเป็นสิ่งที่แนะนำนะครับสำหรับเกียร์ฟรีนี่คาถามนต์ดำ อ่าเพราะว่ามันมีค่าตั้ง skill นะครับก็จะทำให้ Ranger เนี่ย ยืนได้นานขึ้นนะเพียงแต่ว่าค่ามันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะ อ่าเดี๋ยวผม อ่ามีชิ้นนี้อยู่ เวทโจมตีมีอยู่ อุ้ยก็ไม่เยอะอยู่เหมือนกันนะอ่ะแต่ก็ถือว่าใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าในส่วนของ ไอ ดี หก ของผมเนี่ย จะปั้น max ดีไหมก็คือยัดกบได้เลยนะเพราะว่ามันเหลืออีกแค่ไม่กี่ตัวแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวดู จุตินิดนึงนะครับอ่ะจุติต้องเก็บอีกเพียบเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเปิด ไอ ดี เจ็ด กันนะครับ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี เจ็ด ไอ ดี สุดท้ายนะครับ แม้ว่า ไอ ดี เจ็ด จะมีเจสสิก้าแสงแล้วนะ แต่ลองเปิดดูอ่ะเห็นคนอื่นเปิดได้กันเยอะนะ ไอ ดี หก นี่ก็เปิดได้นะครับ ถ้า ไอ ดี นี้เปิดได้ก็ตีบวกไงอ่ะมันจะได้ max ไวๆนะครับอ่าซึ่งตรงนี้มีคนถามเข้ามาหลายคนอยู่เหมือนกันว่า ไอ ดี เจ็ด เนี่ยผมทำไมตีบวกเจสสิก้าแสงระหว่างทางอ้าวเวลาสอนคนอื่นเนี่ยทำไมถึงบอกเขาว่าให้เก็บกบครบ ยี่สิบ ตัวค่อยเลือกปั้น max ครับ อันนี้ผมมีเหตุผลนะอ่าเพราะว่า เจ็ด เดือนที่เหลือของปีนี้เนี่ยผมคิดว่ากบม่วงอีก สิบสอง ตัวผมน่าจะหาได้ แล้วก็ตัวเก่งในระดับเจสสิก้าแสงเนี่ยมันหาไม่ได้ง่ายๆนะอ่าตัวใหม่นะครับเดี๋ยวจะมากรกฎาคมนะครับ แล้วก็พฤศจิกาผมคิดว่ายังไม่น่าจะมีตัวเก่งในระดับเจสสิก้าแสง อันนี้ผมก็เลยตีบวกระหว่างทางเลยนะครับ ส่วนการสอนผู้เล่นมือใหม่เนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องของกุศโลบายนะครับ เพราะว่าผู้เล่นมือใหม่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นสายฟรีกันหมดแล้วนะอ่าสายฟรีเนี่ยก็จะต้องอดทนเยอะมากนะครับ ต้องขยันเยอะมาก ผมเนี่ยสอนครับให้รู้จักขยันหาอ่าอดทนเก็บนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันทำได้เนี่ยในส่วนของรูบี้แล้วก็ตัวกาชาเนี่ยเขาก็จะทำได้ด้วยนะ ซึ่งบางคนเล่นกันเป็นปีแล้วเนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่าเวลาที่มีตู้กาชาอะไรออกมาเนี่ยโอ้โหเหมือนแบบโดนกระตุกต่อมนะ มือนี่แบบสั่นยิกๆนะครับ แล้วเวลามือลั่นกันเนี่ยส่วนใหญ่จะแบบว่าลั่นกันหมดตัวเลยนะครับ ทั้งรูบี้ทั้งตัวกาชานะ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ห้ามอ่าเผื่อเปิดได้นะครับอย่าง ไอ ดี หกนี่แบบว่าเปิดเพิ่มห้าใบนี่เปิดได้นะ บางทีมันก็เป็นเรื่องของจังหวะอยู่เหมือนกันนะ คือ ทำไมถึงไม่ให้เปิดหมดอ่าอย่างอันนี้แสงมาใช่ไหมเดี๋ยวมืดมาอีกเออถ้าเกิดเราเปิดไปหมดเลยเนี่ยมันก็หมดโอกาสการหาแล้วไงถ้ากักไว้หน่อยนึงอ่าแบ่งเปิดนะครับสมมุติเปิดแสงไม่ได้นะครับรอบหน้ามืดมาอ่ะเผื่อจะเปิดมืดได้ถ้าเปิดไม่ได้ทั้งแสงและมืดเนี่ยก็อาจจะไปเปิดโคโรโบได้ก็ได้นะคืออย่างน้อยต้องเก็บเอาไว้สักหน่อยนึงอ่าอย่างน้อยรูบี้ก็ต้องเก็บเอาไว้นะครับตัวกาชาแบ่งเปิดนะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยสอนมือใหม่อ่าส่วนกบเนี่ยทำไมถึงให้ครบยี่สิบตัวค่อยเลือกปั้นเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเจอเยอะนะครับว่าเวลาที่กำลังตีบวกตัวเก่าอยู่ยังไม่แม็กเลยนะตัวใหม่เปิดได้เฉยเลยแล้วเป็นตัวที่เก่งนะครับคือเกมนี้เนี่ยถ้าเรานะครับปั้นแม็กซ์ตัวที่มันเทพๆหน่อยอ่ะมันจะเก่งนานอ่าคือเก่งกว่าลีกเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดเนี่ยเราปั้นตัว max ที่มันแบบว่าเก่งประมาณนึงมันก็จะเก่งอยู่แค่ในลีกเดิมนะครับฉะนั้นเนี่ยผมเลยอยากจะให้เก็บกบครบยี่สิบตัวเออเราจะได้แบบเลือกปั้นตัวที่เก่งที่สุดที่มีในมือนะอ่ะยิ่งถ้าเกิดรอบหน้ากำลังจะมาถึงอ่ะอย่างเนี้ยเดือนหน้าก็ใกล้เข้ามาแล้วก็รอดูตัวใหม่ก่อนอ่าผมก็เลยจะสอนประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอดูนะเจสสิก้าแสงนะครับของ ไอ ดี เจ็ด นะครับจะ max ครับในระยะเวลาเท่าไหร่ตัวกระชับมียี่สิบใบแบ่งเปิดนะอ่ะผมเปิดสองรอบพอนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวมืดเปิดอีกนะส่วนรูบี้นะครับก็ไปเปิดโคโรโบเรนเจอร์นะครับก็เหลืออีกสองเสานะครับก็ตั้งเป้าว่าจะเก็บให้ได้หกร้อยรูบี้นะครับไปลุ้นโคโรโบเรนเจอร์อ่ากบดำผมก็เก็บสะสมนะ นี่ไง โอ้ยทำไมไม่ดวงดีเหมือนอย่างไอดีอื่นเขาบ้างล่ะไอดีเจ็ดนี่แบบว่าเริ่มจะเกลือ หนักมากอยู่เหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรครับเกลือก็ต้องอดทนคือเกมนี้เนี่ยขยันอดทนมีดวงครับมือใหม่นะครับท่องไว้เลยนะ เออขยันอดทนมีดวงครับ ถ้าเป็นในส่วนของอื่นๆนะครับก็ขยันหาอดทนเก็บ เออสองรอบได้แค่นี้จริงๆก็ต้องไม่ไม่มือลั่นนะอันนี้ไม่มือลั่นนะเพราะว่าตั๋วเนี่ยมันมันหายากแล้วนะครับอ่าในส่วนของกล่องพิเศษเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะออกง่ายๆนะอ่ะไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมอยากได้มืดมากกว่าก็เลยต้องเก็บนะครับอ่ะส่วนเจสสิก้าแสงการใส่เกียร์ก็เกียร์ฟรีเนี่ยไม้คทานะครับหรือว่าอ่าคทามนต์ดำก็ได้นะอ่าได้หมดนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นร่าง hyper นะครับเดี๋ยวมันจะปล่อยตัวช้านะครับก็ใช้ไม้คทาก็ได้ช่องกลางก็เป็นเกียร์ป้องกันที่ดีที่สุดอ่ะช่องสุดท้ายก็กระเป๋าออก skill ก็อย่างที่บอกภาพรวมของ Ranger เนี่ยถ้าต้องการให้ถึกนะครับก็หลบ skill กับต้าน skill เนี่ยให้มันเยอะๆหน่อยอ่ามันช่วยทีมได้ค่อนข้างจะเป็นอย่างดีนะส่วนการตีบวกศักยภาพเนี่ย ก็พลังชีวิตนะครับพลังโจมตีนะครับ อ่าแต่นี่ผมตีบวกไปหมดเลยเพราะว่า Ranger ไม่ค่อยมีนะครับ จริงๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยสามารถตีบวกได้ อ่าหลักๆเลยนะสามช่องพลังชีวิตพลังโจมตีแล้วก็แม่นยำ skill อ่าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมี damage skill นะครับต้องการความแม่นยำอยู่เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวลองไปเล่น กันทีหนึ่งอ่าเดี๋ยวให้ดูกันว่ามันช่วยนะครับ อ่าช่วยส่งเสริมทีมได้ดีแค่ไหนคือมันเป็นตัวทาง damage ได้เลยไงบน top ตอนนี้เนี่ยโอ้หาหายากนะทีมที่ไม่ใช้เจสสิก้าแสงนะครับ เพราะว่าบางทีเขาเอาตัว damage จากโคลาโบออกไปไง อ่าแล้วเขาเอาเจสสิก้าแสงครับคือบางคนอาจจะมองว่า เจสสิก้าแสงเนี่ยมันยิงไม่แม่นหรือเปล่าทำไมเดี๋ยวนี้ดูยิงไม่แม่นแล้วนะคือตั้งแต่แรกที่มันออกมาเนี่ยมันต้องใช้จังหวะอยู่เหมือนกันนะครับที่เอ่อต้องยืนนานๆนิดนึงอ่ายืนนานๆนิดนึงครับคือถ้าศัตรูเปราะบางครับหรือว่าเป็นตัวธาตุมืดเนี่ยอันนี้ damage มันจะหนักพิเศษอ่ามันจะเข้าง่ายพิเศษนะครับพวกอ่าอาจจะเจอโยมินะครับเจออริสติกิอ่าเจอเจม่วงประมาณเนี้ย ไอตัวเนี้ยมันเก็บกวาดได้ดีเลยนะ อันนี้ดูนะครับเนี่ยอย่างโคนี่นักพนันนะครับอ่าฝั่งนั้นเป็นธาตุมืดนะครับเราแสงไงเราเป็นตัว damage ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับเพราะว่าตัวมืดเนี่ยโอ้โหมันเป็นตัวป่วนๆทั้งนั้นเลยนะฉะนั้นเนี่ยได้เจสสิก้าแสงมันครบเครื่องเลยนะครับทั้ง buff นะครับทั้ง damage นะครับแล้วก็ combo ความสามารถ อ่ะตัวแบบนี้หายากผมก็เลยตีบวกไปเลยนะครับคือคิดว่า ในปีนี้เนี่ย อีกสองเดือนนะครับไม่น่าจะมานะไม่น่าจะมีตัวเก่งกว่านี้คือมีก็ไม่เสียดายอ่ะผมใช้คำนี้อ่าการเลือกปั้น Ranger ล่วงหน้าเนี่ยต้องเป็น Ranger ตัวที่แบบว่าปั้นแล้วไม่เสียใจไม่เสียดายอาจจะเป็น Ranger ที่เราชื่นชอบเป็นพิเศษอ่าหรือว่าเป็นตัวที่เก่งระดับเทพอ่าอย่างตอนนี้อ่ะสมมุติว่าเป็นเมลิโอดัสอ่าเมลิโอดัสนี่ก็ยังถือว่าเก่งนะก็ยังมีคนถามมาอยู่อีกนะว่าพี่ทดสอบให้ดูหน่อยทำไมเมลิโอดัสเหมือนมันจะอ่อนลงนะครับเออราคาตลาดถูกลงอันนี้ผมใช้คำว่าแล้วแต่นะครับคือมันยังเก่งอยู่นะอ่าเมลิโอดัสนะครับ เนี่ยตัวแบบนี้ตีบวกไปเลยนะครับอาจจะดูบน top กันนิดนึงนะครับก็จะเจอกัน ทุกทีมนั่นแหละทั้งเกมเล่นเองแล้วเกมตั้งรับนะครับนี่เจสสิก้าแสงอ่าเห็นป่ะนี่เจสสิก้าแสงนะครับก็ใช้กัน ทุกทีมอ่ะบน top นะครับเดี๋ยวดูกันสักสองสามคนนะอันนี้ อะไรอีกนะครับก็ใช้นะครับในเกมป้องกันนะเพราะว่า คือบางทีก็ต้องเอา damage เนี่ยมาไว้แต่นิดนึงนะ อันนี้ประมาณนี้ โอเคใครเปิดขอให้โชคดีนะให้โชคดีเหมือนกับ ไอ ดี หกนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดประหลัดบอกนะครับใครเปิดขอให้ได้นะเพราะว่าวันนี้นะครับก็เปิดสดๆนะคือบางคนมองว่าเฮ้ยตลาดวายหรือเปล่านะครับมันก็แล้วแต่ช่วงอ่าก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะเปิดก็แบ่งเปิดนะสำหรับสายฟรีนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ